นะฮะสวัสดีครับผมจาแวนะครับจากช่องแว Vlog นะฮะนี่วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้จะพามาดูที่ตลาดหนึ่งนะฮะที่มีทุกวันศุกร์เช้านะฮะ ก็เป็นตลาดริมทางรถไฟคลองจันดีนะครับนี่นะครับบรรยากาศสวยๆเลย วันนี้ผมว่าคนไม่น่าจะเยอะเพราะว่ามันเป็นช่วง ปีใหม่พอดีนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเราจะได้อะไร นะครับมาสายแล้วด้วยนะฮะ ไปลุย นะกางเกงวอร์ม50 บาท ของเพียบ รองเท้าเสื้อผ้านะฮะกางเกงยีน คนไม่ค่อยเยอะนะฮะ โอ้ เวตตี้นะฮะ เก็บนะฮะ อันแรกนะฮะ4 ตัว 20 บาท นะฮะเดี๋ยวไปต่อ ครับ เหล่านี้50 บาท นะฮะ ตัวนี้สวย ร้านประจำนะฮะร้านประจำ A90 นะครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ พันกว่าใช่ไหม นะไบวีค นี่สวย20 บาท อาหารอยู่โซนนู้นนะครับโซนเสื้อผ้าก็อยู่โซนนี้นะฮะ เสื้อผ้ารองเท้า ครบ นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะฮะ พามาแบบเร็วๆเหงื่อแตกแล้ว วันนี้แดดออก นะครับ ชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ไปแล้วฮะ